เอา
สวัสดีค่ะ
ว่าไปอืม
ไปไปแล่น
ตั้งแต่เปิดช่องมาแล้วก็ไม่อยากเปิดละคลิปดิ
เป็นหยัง
นะคะหนูน้องฟ้าจะมาทำตามสัญญากับพ่อพ่อแม่แม่ไว้ค่ะ
อืม อืม
ถึงสองหมื่นจะวิ่งสามรอบนะคะแล่นอ้อมเวทีสามรอบค่ะ ตอนนี้สองหมื่นสามร้อยกว่าคนแล้วค่ะ แต่ว่าประเด็นแรกจะเทียค่าเป็นไข่เป็นวันอยู่ค่ะ
อันนี้ก็ถ้าได้เศร้าแล้วแล่นมาเศร้า
แต่อันนี้ก็ท่านเศร้าค่ะ แต่ว่า
มื้อนี้แล่นไล่ไข่บ่
<coughs> แล่นไล่ค่ะแล่นไล่ไข่
แล่นไล่ไข่
เอาเริ่ม
แล่นละแล่นละเนี่ย
ฮะ
ทางไหนทางไหนเนี่ย
ว่า
อ่าแล่นทางพี่เนี่ยฮะ
ห้ามย่างแน่ต้องแล่น
เอาสะอันนี้ก็สิแล่นน้ำเสีย
แล่นแน่นี่
มาทำไมมาทำไมเนี่ย
แล่นน้ำบ่ทัน จะข้ามมันเราบ่บอกคนแล่นเลย
ไปรัดมันทางพี่ไปรัดมันทางพี่รัดมันทางพี่
แล่นน้ำบ่ไหว แล่นกลับไปกลับมาก็ได้ดอกมันสิอ้อมมันบ่มีทางอ้อมเนี่ยนะ
เออ
กลับไปก็ได้ดอกกลับเอากลับเอาเพราะว่ามันรอดยากมันเคียงป้ามันเคียงเต้นพอแล่นกลับไปได้หกรอบก็ได้แล้วเนี่ย
ฮะ
แล่นกลับไปได้หกรอบก็ได้แล้วเนี่ย
ไม่มาได้อะ
ไป อ่ะอ่ะสิตั้งกล้องไว้ให้สามรอบ
ไม่มาได้อะ
กลับไปกลับมาหกรอบอ่ะเป็น
โอ้เมื่อยซื่อ
ไปไปอันนี้มันมันค่าเต้นเพิ่นไปแล่นตั้งกล้องไว้ให้หนึ่งสองสาม แล่น ได้รอบได้เครื่องรอบแล้วแล่นแล่นแล่นนี่แหละกลับไปแล้วก็กลับมานี่เพราะว่าทางนั้นมันอ้อมบ่ได้ดอกมันแข้งเพิ่นอ่ามันจะกางกล้องมาอ่ะอ่ะอ่ะแล่นแล้วเด้อค่ะแล่นละแล่นละ อ้อมไม่ที่มันนั่นแล่นยากอะค่ะมันเกะกะเต้นหลายจะแล่นกลับรอบข้างหน้าเอา อ่ะอ้วนจ้ำอ้วนอ้วนจ้ำอ้วนอ้วนจ้ำอ้วนจ้ำอ้วนจ้ำอ้วนอ่าหนึ่งรอบเอาอ้วนแล่นแล่นแล่นอ้วนอ้วนอ้วนแล่นอ้วนแล้วกลับมาแล้วนะ สองรอบสองรอบ
เท่าไหร่แล้ว
สองรอบแล้ว อีกรอบนึงไปกลับกันเป็นสามรอบแล้ว ไม่เป็นหกเที่ยว เพราะว่าข้างหลังมันออกมาแรงเล่นกลับกันเป็นหกเที่ยว <laughs>
เหลือแล่นไปแล้วก็ได้กลับไปหรอ
แมน สวน อ่ะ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  บนแลนั้นค่ะอยู่กับหมอง เมีย <laughs> อีกเที่ยวอีกเที่ยว <laughs>
ครบแล้ว
ครบไป <laughs> เป็นลม ไปกลับหกรอบเป็นสามรอบ สามหกเที่ยว ต่อสัญญาไป <laughs> กลางเปลืองละ
ไปนอนก่อน ปวดท้อง
<laughs> เอาพัดปิดเขาเอาเจจ่าเข้าไปเนี่ย
ครับคนค่อยไม่ตั้งใจเหตุการณ์งานนะครับ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้น้ำแน่มาแล้วนะครับเต็มแล้วเป็นไปหลาสามรอบ สามรอบแล้วใช่ไหม
สามรอบหกรอบ
สามรอบ
หกรอบเราไปเที่ยวหกเที่ยวเพราะว่าข้างหลังมัน
เป็นยังไง
มันต้อง
เล่นยาก
เป็นยังไง
หกรอบ
หกรอบลามันก็ไปกลับเนี่ย
ที่จริงมันต้องเก้ารอบแม้จะ
แมน
สามรอบหนาเลี้ยงแล้วลูก
เฮ้ยเนี่ยนะอกเลย
แลนแลนเทนี้มานี่บ่
เออสามรอบเริ่มหนาเลี้ยงแล้วพี่น้อง หนาเลี้ยงเอ้แม่แล้ว โอ้ยตาย อ้าวฝากเป็นแรงใจให้น้องฟ้าใสด้วยนะครับลาไปก่อนพี่น้องคลิปนี้
หมุดแม่นหมุดงานพะนะ
มาที่นี่คันได้คันได้หกหมื่น sub ดิ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆลา
คันได้หกหมื่น sub นี่
เอา
แลน
ไปก่อน
แนวอื่นมาแล่นแล้วบ่
หกรอบ
เอาแนวอื่นแล้วมาแล่นแล้ว
เฮ็ดเอาไหม
เดี๋ยวไอเอา
แต่งตัวเป็นลิงมาเต้น
อันนี้เกมบ็อกเซอร์มาให้สองตัวเดี๋ยวเดี๋ยว
โดดขึ้นไว้ป่ะเนี่ย มันปิดไว้แล้วห้องออกมาทัน โดดอึ๊บมีแห้งโดดป่ะเนาะ เอาอันนี้มาจะรอด
มา
เอานี่ไปน้ำเก็บไปน้ำ
เอา
ตัวไม่ได้เราต้องรอด
โอ้ เราไปก่อน โอ้ยเมื่อย ค่ะยังเลยค่ะ เมื่อย หายกันแล้วเด้อค่ะ เมื่อยเวียนหัว เวียนหัว หาอีแม่นะคะ แม่ นี่นะ
ต้องไปแห้งก่อนจะกิน
เอาแม่มาถือนะ
เป็นลม ฉันเอาของในรถขึ้นแล้วอยู่ ครบไปเนี่ย หลังจากที่เรียนมา สภาพ สภาพ
อืม
หันใจแห้งหันใจลึกๆเฮ้ยเสีย
มันพีคที่ว่าหายใจทางดังบ่ได้
เออ
ให้ในข้างปาก
มันจะทั้งปากแลนเนี่ยจะมันจะ
ถ้าถึง สามหมื่นเดี๋ยววิ่งสิบรอบให้ดู
ถ้าทำนี่ก็จะตายแล้ว ไปสู้พอละ กินข้าวบ่เนี่ยมึงตำบัก ตำบักแตงมาไว้แต่คนแลนกิน อ่ะปิดโลก กินข้าวครับ
ค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะคะน้องฝากกับ
โอ้ยเฮีย
ทำตามสัญญาพ่อพ่อแม่แม่แล้วนะคะ สามรอบค่ะ ที่เขาบอกกันไว้นะคะ บ๊ายบายค่ะ
<laughs>